สวัสดีครับ ในระยะนี้ยังคงเป็นฤดูมรสุมของภาคใต้ฝั่งตะวันออก และจากการวิเคราะห์ข้อมูลและติดตามสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา พบว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้ อ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้บริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักต่อเนื่อง โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยจังหวัดบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากสภาวะฝนที่ตกหนักมาก ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือฝั่งอันดามันที่จะมีฝนตกหนัก บางแห่งได้แก่จังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ท่านเฝ้าระวังผลกระทบจากสภาวะฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ รวมทั้งเตรียมความพร้อมในการป้องกันและรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น ท่านสามารถติดตามข้อมูลสภาพอากาศและการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน